ผมมีเหรียญครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญหลังภปรปี 2527 นะครับ 50 ปีถนนศรีวิชัยลำลึกนะครับ เหรียญดีพิธีใหญ่นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่หลังภปรแบบนี้นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สายเหนือนะครับ นักบุญแห่งล้านนานะครับ เดิมๆนะกระไหลทองยังเยอะอยู่นะครับ พิมพ์ครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์แบบนี้นะครับ มีปีพศด้านหน้านะ 2527 อายุพระ 41 ปีพอดีนะครับ 50 ปีถนนศรีวิชัยลำลึก องค์นี้นะใครสนใจนะครับ องค์นี้แบ่งที่ 180 บาทรวมส่งนะครับ ราคาสุดเบาเลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังตราภปรนะครับ แล้วก็อักขระล้อมเลย นี่ คมชัดเดิมๆนะครับ องค์ตามในคลิปนะครับ 180 รวมส่ง ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม